เอานะเทรดง่ายๆสไตล์ตัดคลิปนี้ก็มาแจกสูตรนะฮะสูตรเทคนิคตามตัวรองสุดท้ายกับกระดานเทรด exnova นะฮะในการเทรด Blitz นั่นเองนะครับอ่ะมาดูนะฮะเทคนิคตามตัวรองสุดท้ายครับอันดับแรกคือตั้งค่ากราฟให้เป็นห้าวินาทีแท่งเทียนนะฮะอ่ะต่อไปครับเปิดหน้าจอหลายหน้าจอเท่าที่เรามีไม้เดินนะครับสมมุติว่าเพื่อนจะเดินแปดไม้ก็เปิดแปดจอครับ อ่ะสามครับดูตัวรองสุดท้ายนะว่าออกสีอะไรรอบต่อไปให้เราเดิมพันสีนั้นหรือว่าทายสีนั่นเองนะครับสี่สูตรนี้จะแพ้ pattern สองตัดนะฮะยังไงฮะก็คือถ้าออก พี พี ซี ซี พี พี หรือ ซี ซี พี พี ซี ซี แบบนี้เราจะผิดนะครับ อ่ะมาดูครับเดินไม้ขั้นต่ำหกไม้โอกาสชนะอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเดินเงินนะฮะก็ตามนี้ครับหนึ่งร้อย สองร้อยยี่สิบสอง สี่หกเก้า เก้าเก้าศูนย์ สองพันเก้าสิบ แล้วก็ สี่พันสี่ร้อยสิบสอง ตามนี้นะฮะอ่ะมาดูครับนี่นะฮะผมตั้งค่าไว้เรียบร้อยครับผมมีทั้งหมดหกไม้นะฮะก็จะเปิดทั้งหมดหกกระดานครับ อ่ะเนี่ยฮะไม้ที่หนึ่งเริ่มต้นที่หนึ่งร้อย สองก็ สองพัน เอ้ย สองร้อยยี่สิบสอง สาม สี่ร้อยหกสิบเก้า ไม้ที่สี่ เก้าร้อยเก้าสิบ ไม้ที่ห้า สองพันเก้าสิบ ไม้ที่หก สี่พันสี่ร้อยสิบสอง บาทอ่ะไปดูครับนี่นะตัวรองสุดท้ายออกสีอะไรครับเดี๋ยวดูนะครับตัวรองสุดท้ายสีเขียวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูรอบต่อไปก็ได้ครับเนี่ยตัวรองสุดท้ายสีแดงครับ อ่ะเดิมพันสีแดงครับหนึ่งร้อยบาทถูกหรือเปล่าครับ อ่ะ อ่ะผิดฮะไม้ที่สองตัวรองสุดท้ายสีเขียวครับ อ่ะไม่ต้องรีบครับนี่นะฮะ อ่ะผิดฮะ ไม้ที่สามครับตัวรองสุดท้ายสีเขียวครับ อ่ะสีแดงฮะเติมสีแดงไหมครับ ดูตัวรองสุดท้ายนะครับนี่นะฮะสีแดงครับอ่ะแบบนี้เรียบร้อยครับกลับเริ่มต้นที่ไม้หนึ่งใหม่ครับ ไม้ที่หนึ่งนะฮะตัวรองสุดท้ายสีเขียวครับกดไว้ฮะสีเขียวครับ ถูกหรือเปล่าครับ pattern ที่สองเราอ่ะเรียบร้อยครับจบไม้หนึ่งครับ อ่ะเนี่ยเพื่อนดูฮะตัวรองสุดท้ายสีเขียวครับกดสีเขียวไปเลยนะฮะ เทคนิคตามตัวรองสุดท้ายง่ายๆครับไม่ต้องดูกระดานเป็นนะฮะไม่ต้องดูกราฟเป็นก็ทำกำไรได้ครับอ่ะจบไม้หนึ่งอีกแล้วนะครับตัวรองสุดท้ายสีแดงครับกดสีแดงมาเลยฮะ สีแดงหนึ่งร้อยบาทครับอ่ะมาลุ้นกันฮะจะถูกหรือเปล่าครับ อ่ะจบไม้หนึ่งอีกแล้วนะครับ อ่ะนี่นะฮะตัวรองสุดท้ายสีเขียวครับกดสีเขียวเลยครับ จบไม้หนึ่งรัวๆครับ อ่ะถูกอีกแล้วครับเนี่ยตัวรองสุดท้ายสีเขียวใช่ไหมฮะเนี่ยสีเขียวครับ ตัวรองสุดท้ายสีเขียวกดสีเขียวครับ สีเขียวก็คือขึ้นแดงก็คือลงนั่นเองครับอ่ะแบบนี้น่าจะผิดนะฮะอ่ะต่อไปไม้ที่สองครับ สีเขียวนะฮะกดสีเขียวครับ ดูตัวรองสุดท้ายเป็นหลักนะฮะ อ่ะแบบนี้กำไรครับจบครับกลับมาเริ่มต้นที่ไม้หนึ่งฮะ ตัวรองสุดท้ายสีแดงครับกดสีแดงมาเลยฮะ อ่ามาดูฮะจะได้กำไรเปล่าครับอ่าเรียบร้อยครับจบไม้หนึ่งอีกแล้วครับอันนี้ตัวรองสุดท้ายสีแดงครับกดสีแดงมาเลยครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับ ไม่จำเป็นต้องดูกราฟเป็นนะฮะไม่ต้องใช้ตารางวัดนะครับก็สามารถทำกำไรได้นะครับเทรดง่ายๆสไตล์ตัดนั่นเองนะครับอ่ะตัวรองสุดท้ายครับสีอะไรฮะ อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนฮะอ่ะสีแดงครับกดสีแดงมาเลยครับ สีแดงหรือพุทนั่นเองฮะพุทก็คือลงคอก็คือขึ้นอ่ะกำไรอีกแล้วนะครับ อ่ะไปฮะ สีเขียวครับกดสีเขียวครับ เทรดง่ายๆครับอ่ะผิดฮะไปไม้ที่สองครับไม่ต้องรีบครับ ไม้ที่สองสีเขียวกดสีเขียวขึ้นไปเลยครับ อ่ะดูฮะจะได้กำไรหรือเปล่าครับอ่ะกำไรครับเรียบร้อยครับกลับมาเริ่มต้นที่ไม้หนึ่งฮะง่ายๆครับก็ตั้งเป้ากำไรให้เพื่อนตั้งเป้ากำไรด้วยนะครับได้กำไรแล้วก็ให้หยุดเลยนะครับ อย่าโลภจนเกินไปนะฮะอันนี้ สีอะไรครับสีเขียวครับไปครับสีเขียว จะถูกหรือเปล่าครับอ่ะ อ่ะผิดครับไม้ที่สอง สีนะฮะสีเขียวครับกดสีเขียวครับ ดูตัวรองสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายสีอะไรเลื่อนมาดูตัวตัวรองสุดท้ายว่าจะออกอะไรครับอ่ะกำไรอีกแล้วครับก็อยู่ไม้หนึ่งไม้สองครับแบบนี้ครับ อ่านี่สีอะไรฮะ สีเขียวครับกดสีเขียวฮะ อ่ะออกแดงไปไม่น่าจะผิดฮะเดี๋ยวทบไม้สองครับ เนี่ยไม้สองสีเขียวครับตัวรองสุดท้ายก็ ไปฮะสีเขียว ถ้าผิดก็ไปไม้สามแนะนำให้เพื่อนมีหกไม้ขึ้นไปนะครับก็โอกาสชนะค่อนข้างที่จะสูงฮะ เก้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนตารางการเงินก็ไปโหลดดูได้ในช่อง YouTube ครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ